ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะพี่ปลวกขึ้นบ้านนะคะพี่ช่วยมาดูหน่อยค่ะ
โอเคค่ะปลวกเข้าบ้านใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ รอสักครู่นึงค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ไอ้งำงำ
ใครอะ
ก็บอกไง แล้วพี่เป็นใครอะครับ
คนฉีดปลวก
ไม่กลัวหรอก ก็ฉีดมาเด้ ก็มาดิครับ เอ๊ะ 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 จะตายแล้ว โอ้ โอ้ เฮีย
3 weeks later.
มาอีกแล้ว ฮัลโหลค่ะ
ฉีดปลวกยังไงเนี่ย มาอีกแล้วเนี่ย
เอาเหรอคะ โอเค เดี๋ยวจัดการให้ค่ะรอบนี้ โอเคค่ะ รอสักครู่นึงค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ สบายเนาะ มาอยู่บ้านเขาเนี่ย กินฟรี อยู่ฟรี นอนฟรี
แล้วพี่เอาอะไรมาฉีดผมอะ
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอก เกือบหลับแต่ผมกลับมาได้นะ
ได้ จัดไป
A few moments later.
อ้าว ปลวกเป็นไรอะ
หิว
อ้าว แล้วทำไมไม่ไปกินไม้บ้านนี้อะ ปกติชอบกินไม้บ้านนี้
เขาเปลี่ยนไม้แล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไรอะ
เปลี่ยนเป็น SPC ของ Maple
พื้น SPC Maple กันน้ำ กันปลวก ป้องกันรอยขีดข่วน ลายไม้สมจริง ใช้งานได้ยาวนาน
ลองกินดูก่อนสิ เผื่ออร่อย